โยฮันครับกับแพ็กวนนะฮะแพ็กเปเล่นั่นเองนะครับผมบอกเลยว่าค่าพลังโคตรจะสวยแบบนี้เลยฮะสุดกันอัพเป็นยังไงไปดูกันครับเพื่อนๆครับผมอย่างแรกครับขอพูดก่อนว่าโยฮันครับมากับสไตล์ hole player ร่างนี้บอกเลยว่าเป็นร่างหนึ่งที่น่าเล่นมากๆนะครับผมสไตล์ hole player นะฮะ boost เป็น striker นะครับแล้วก็สกิลพิเศษมากับ momentum dribbling นะฮะบอกเลยไปกับบอลได้โคตรจะไวครับแล้วดูค่าพลังดิเพื่อนสีเขียวเข้มเกือบหมดอะบอกเลยจ่ายบอลก็ดีครองบอลก็ได้ความเร็วก็มียิงก็คมฮะ balance ก็ดีอ่ะดิหาช่องก็เฟี้ยวปั่นโค้งก็ได้ ได้หมดทุกอย่างฮะความแข็งก็มีอ่ะก็คิดดูแล้วกันนะครับผมอัพแบบนี้นะฮะมาดูค่าพลังกันอัพกันนะครับผม shooting เก้านะครับลูกบอลเก้านะฮะกรวยแปดนะครับผมซิกแซกเจ็ดนะครับลงเท้าแปดแล้วก็ลูกขึ้นสี่นะครับผมดูกันอัพตามนี้เลยนะฮะแล้วฝากติดตามกันด้วยนะฮะใครคิดว่าเป็นสาระต่อคนดูนะครับผมอย่าลืมนะเพื่อนมาดูกันค่าพลังครับผมอย่างแรกฮะหาช่อง เก้าสิบ นะครับ ball control dribbling tight possession นะฮะเก้าสิบสี่ เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่นะครับผมรวมกับสกิลพิเศษอย่าง momentum dribbling ฮะบอกเลยว่าการครองบอลนะฮะเป็นร้อยของจริงนะครับผมจ่ายบอลสั้นนะฮะเก้าสิบสอง บอลยาว แปดสิบเจ็ด นะครับ finishing เก้าสิบสอง ฮะคมๆครับผมโอ้โหจ่ายบอลก็ดียิงก็คมคิดดูแล้วกันนะฮะปั่นฟรีคิก แปดสิบสี่ นะครับลูกปั่นโค้ง เก้าสิบ นะปั่นโค้งก็ได้นะ speed เก้าสิบเอ็ด speed ต้น เก้าสิบสี่ นะครับความเร็วก็จี๊ดจ๊าดครับผมแล้วก็ power kick เก้าสิบ นะฮะบอกเลยว่าไปกับบอลได้ไวมากๆนะฮะและยิงแรงด้วยนะครับ jump แปดสิบสอง ความแข็ง แปดสิบ นะถือว่ามีนะ balance เก้าสิบ และ stamina แปดสิบสามฮะถือว่าแพ็คเนี้ยทุกตัว stamina น้อยหมดเลยนะครับแนะนำถ้าเอาลงตัวจริงก็อ่าช่วงครึ่งหลังก็หาหาหาตัวมาเปลี่ยนกันด้วยนะแล้วก็สกิลพิเศษครับผมโอ้โห double touch ไม่มีว่ะนะครับมี automatic finishing นะครับสกิลกับตรงกับตันนะ cut behind turn flip flap นะครับสกิลตอกส้นนะสกิลปั่นไกลนะครับสกิล one touch pass สกิลไซอ้อยแล้วก็สกิลแต่บอลทะลุช่อง through passing นะครับผมแล้วก็สกิลพิเศษอย่าง momentum dribbling นะก็แนะนำนะครับอ่า sole control นะฮะอย่างแรกเลยที่ต้องเอามาเพิ่มนะครับ sole control นะฮะสกิล double touch นะครับผมที่เราต้องใส่มาเพิ่มนะครับแล้วก็ fighting spirit นะฮะที่สมควรต้องมีอย่างยิ่งนะครับผมเอาสามสกิลก่อนละกันนะครับอีกสองสกิลเดี๋ยวพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เผื่อใครอยากมาดูนะแล้วก็สองเท้าด้วยนะครับผมแล้วก็มีไส้ในนะฮะลืมบอกไปไส้ในนะครับตันหนึ่งร้อยแปดนะจริงๆหนึ่งร้อยแปดนะฮะแต่อันนี้ผมอัพเป็นสูตรผมไงเมื่อกี้มาเลยได้แค่หนึ่งร้อยหกนะถ้าเราไปกดตำแหน่งนั้นนะครับผมแต่สูตรเมื่อกี้ก็สวยเหมือนกันเอาสูตรผมไปใช้ก็ได้เฟี้ยวๆอย่างแน่นอนฮะและอย่าลืมนะครับใครอยากได้ทองราคาถูกนะครับฝากกันด้วยครับเบอร์ปูท็อปอัพนะครับผมกดได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะฮะผมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนนะครับผมแล้วอย่าลืมนะฮะมาดูกันได้ใน live stream สดวันนี้นะฮะใน TikTok นะครับผมเดี๋ยวเล่นไปเล่นกับบุสกัตกันละกันวันนี้นะโอเคป่ะไปเล่นโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บ